กราบสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena เช็คก่อนเกม เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอเลือกคู่เด็ดๆมานำเสนอทุกท่านดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกผมด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกนะครับในเวลาสองทุ่มนะครับเวสต์แฮมครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันเวสต์แฮมนะครับอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบหกนัดมียี่สิบสี่แต้มชนะหกเสมอหกแพ้สิบสี่ห้านัดหลังสุดของเวสต์แฮมนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับอยู่อันดับที่ยี่สิบของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบแปดนัดมียี่สิบสามแต้ม ชนะหกเสมอห้าแพ้สิบเจ็ด ห้านัดหลังสุดของเซาท์แฮมป์ตันนะครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง ความพร้อมของเวสต์แฮมนะครับพวกเขาต้องมาลุ้นว่านักเตะตัวหลักๆสองคนอย่างฟาเบียนสกี้และก็อันโตนิโอนะครับจะสามารถหายจากอาการบาดเจ็บและฟิตทันกลับมาลงช่วยทีมในเกมนี้ได้หรือไม่นะครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับนักบุญนะฮะมีนักเตะบาดเจ็บอยู่บ้างนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตกันต่อไปนะครับแต่ก็ยังมีนักเตะความหวังอยู่ในทีมนะครับแล้วก็พร้อมที่จะลงนะครับอาทิเช่นไคลวอลเกอร์ปีเตอร์นะครับแบ็กจอมเติมนะครับเจมส์วอร์ดเพานะครับรวมไปถึงทีโอวอลคอตนะครับนักเตะดาวรุ่งตลอดกาลนะครับพร้อมที่จะลงสนามเสมอนะครับ แม้ทางฝั่งทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะมีฟอร์มเก่งในการยันเสมอสเปอร์มาได้นะครับแต่นัดนี้นะครับเล่นในบ้านของเวสต์แฮมนะครับทางฝั่งนักบุญก็ต้องต้องเหนื่อยหน่อยนะครับส่วนตัวผมมองว่านะครับนัดนี้นะครับเวสต์แฮมอาจจะเฉือนเอาชนะไปได้นะครับ จบเก้าสิบนาทีครับเวสต์แฮมเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับในเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับนิวคาสเซิลครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นิวคาสเซิลนะครับอยู่อันดับที่ห้าของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบหกนัดมีสี่สิบเจ็ดแต้มชนะสิบสามเสมอสิบเอ็ดแพ้สาม ห้านัดหลังสุดของนิวคาสเซิลนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่สามของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบหกนัดมีห้าสิบแต้มชนะสิบห้าเสมอห้าแพ้หก ห้านัดหลังสุดของยูไนเต็ดนะครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่ง สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คนะครับต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นการพบกันระหว่างสองทีมที่มีความยอดเยี่ยมในจังหวะนี้พอดีนะครับแถมทั้งคู่นะครับยังกำลังพยายามที่จะมีชื่อนะครับหนึ่งในสี่ทีมบนสุดนะครับของตารางเมื่อจบฤดูกาลนะครับ ก่อนเกมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับประสบปัญหาอาการนักเตะบาดเจ็บอยู่หลายรายนะครับผิดกับทีมเจ้าบ้านนะครับที่มีขุมกำลังพร้อมมากกว่านะครับไม่มีใครคิดว่านะครับฤดูกาลนี้ของนิวคาสเซิลนะครับจะมาได้ไกลแบบนี้นะครับเพราะที่ผ่านๆมานะครับนิวคาสเซิลถือได้ว่าเป็นทีมกลางตารางนะครับแต่พอมาในฤดูกาลนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงในทีมหลายอย่างนะครับจนทำให้นิวคาสเซิลนะครับก้าวมาถึงจุดๆนี้ได้นะครับ นี่ก็ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่น่าชื่นชมเอามากๆนะครับแถมฤดูกาลนี้นะครับสถิติของทางสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับเวลาพบกับทีมใหญ่ๆนะครับก็ถือได้ว่าโอเคเลยทีเดียว ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในนัดนี้นะครับนิวคาสเซิลนะครับจะทนกับความกดดันของทางยูไนเต็ดได้มากน้อยแค่ไหนนะครับเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับนัดนี้หน้าเสมอดูเป็นหน้าที่กว้างนะครับจบเกมอาจจะมีการแบ่งแต้มไปแบบไม่มีสกอร์นะครับแต่ถ้าจะให้เลือกสักหนึ่งทีมจริงๆนะครับผมมองไปทางผู้มาเยือนมากกว่านะครับ จบ เก้าสิบ นาทีครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เรามากันคู่ที่สามนะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับเป็นศึกเกาโชซีเรียอิตาลีนะครับนาโปลีครับเปิดบ้านรับการเยือนของเอซีมิลานนาโปลีนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัดมีเจ็ดสิบเอ็ดแต้มชนะยี่สิบสามเสมอสองแพ้สอง ห้านัดหลังสุดของนาโปลีนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองทางด้าน เอซีมิลานนะครับอยู่อันดับที่สี่ของตารางนะครับแข่งไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดนัดมีสี่สิบแปดแต้ม ชนะสิบสี่เสมอหกแพ้เจ็ด ห้านัดหลังสุดของมิลานนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สอง ความพร้อมของนาโปลีนะครับเรียกได้ว่านะครับพวกเขานั้นมีผู้เล่นพร้อมสมบูรณ์แทบจะทุกคนนะครับอาจจะมีบางรายนะครับที่ต้องรอเช็คความฟิตก่อนเกมเล็กน้อยนะครับ ส่วนทางด้าน เอซีมิลานนะครับสลาตันอิบราฮิโมวิชนะครับกองหน้าตัวเก่าของทีมมีปัญหาบาดเจ็บกล้ามเนื้อนะครับก็ต้องรอดูว่าจะฟิตทันกลับมาลงช่วยทีมได้หรือไม่นะครับรวมไปถึงนะครับโอลิเวียชิลูนะครับกองหน้าตัวหลักของทีมด้วยเช่นกันนะครับ เกมนี้นะครับ เอซีมิลานครับมีความต้องการที่จะบุกเอาชนะนาโปลีนะครับเพื่อทำแต้มแซงอินเตอร์มิลานนะครับแต่นาโปลีก็คงไม่ยอมให้ง่ายๆแน่นอนนะครับแถมนาโปลีนะครับยังได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับ หลายๆคนอาจจะมองว่านัดนี้นะครับนาโปลีอาจจะเก็บแต้มได้นะครับแต่ส่วนตัวผมมองว่านะครับความต้องการและศักดิ์ศรีของทีมในเมืองมิลานนะครับยังไงก็ต้องอยู่เหนือกว่าทีมร่วมเมืองอย่างอินเตอร์มิลานแน่นอนนะครับผมเลยมองว่านัดนี้นะครับ เอซีมิลานนะครับน่าจะเปิดเกมบุกอย่างเต็มที่นะครับโดยที่ไม่สนว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้าน จบ เก้าสิบ นาทีนะครับ เอซีมิลานเอาชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง สรุปช่วงสุดท้ายนะครับทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ เวสต์แฮมยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอซีมิลาน เวสต์แฮมยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เอซีมิลาน